สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าเก่ากสิพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน มาฟังความฝันของแม่สุวรรณนะครับ ก็ได้ยินว่าเราฝัน ตั้งแต่มื้อเช้านี่ล่ะ ว่าฝัน เกี่ยวบ้านว่าซั่นว่า เราสิฝันได้จั่งใดไปตามเราเบิ่งนะครับ ไปถามเราเบิ่งว่าสิได้จังใด เป็นเลขบ่เป็นแต่เป็นโชคเป็นลาภบ่ ไปถามเราเราสิ เราสิฟังจังใด เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เราสิฝันได้จังใดก็ ฝันเกี่ยวกับบ้านก็ไป ถามเราเบิ่งนะครับ ตามผมมานะครับ สวัสดีครับยายครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ย มาแต่บ้านมาแต่วัดเมื่อเช้านี้ได้ยินว่า ฝัน ฝันดีก็เลย ไปวัดไปจังหันมาก็เต้นร้อยห้าสิบมาเลยเมื่อเช้านี้ <laughs> มาฮอดเปิดว่าที่ได้สัมภาษณ์ก็ ไปไปซื้อของนี่เมื่อเช้านี้
ซื้อของตลาด
สลางบ้านนี่
จ้า
บอกแง่เนี่ยบอกค่อยๆบ่ได้ยินนี่
ตลาดง่าย
ตลาดใหญ่มาอั่น
มาซื้อของ
สลางบ้านเนาะ
จ้า
ไปซื้อของ นี่แหละก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์กัน จนป่านนี้จังได้มีโอกาสได้ถามกัน ฝันมาที่เมื่อคืนนี่
ฝันล่ะ
ฝันว่าจังได
ฝันว่าคือจั่งเรือนเราเป็นงาน
นี่เป็นงาน
เทิงเรือนก็หลายคนก็หลายเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกัน
ตตารางมีคนบ่นี่
มีตารางก็หลายเทิงเรือนก็หลาย
ตารางก็มีทั้งเฮียนก็มี
คือจั่งเลี้ยงข้าว
เลี้ยงเขาเลี้ยงอาหารกันนี่
จ้า เลี้ยง
เป็นงานหยังปรากฏว่า
งานคือจั่งงานแต่งนี่ล่ะ
คือจะงานแต่ง
จ้า
<laughs> แหมงานแต่งมันสิมีไผอยู่นี่งานแต่งมันก็มีแต่ป้ามีตัวตัวมีแต่หลานตัวเนาะแต่ว่า เว้ยคือได้ฝันเกี่ยวไว้แต่ว่า <laughs> แต่ว่าแต่ความเป็นจริงมันก็ป้ามีนี่ก็
เขา
ได้ไป
หาหาไว้หาไว้ซื่อ
หาไปยังไว้แล้วดิ หลังจาก เขาหน้าไปแล้วนี่บ่สิได้แต่งให้หลานอีหลีดิเพราะว่ามันก็ได้เว้ากันไปแล้วเนาะ แต่ว่ามันฝันก่อนแม่นบ่
จ้า
บ่ได้จัดงานอยู่เรือนเลยแม่นบ่
จ้า
แหม บ่แม่นสิมีโชคติยาย
โชคใหญ่
<laughs> บ่สิมีโชคติฝันเกี่ยวเรือน มีคนบ้านเฮาติมาหลายๆ
คนบ้านเราพี่น้องทางบ้านอื่นก็มี
พี่น้องมันนี่ก็มี
อื้อ
โอ้มีแต่พี่น้องมันเถอะ
พี่น้อง
โอ้ย
หลาย
เหมือนกับสิ คิดว่าจังไดบัดนี้เอาฝันจังซี่
ไปซื้อเลขบ้านล่ะเนาะ
เลขบ้านติ โอ้ย
สอง
เลขบ้านตัวใด
สองสาม
สองสามไม่เอาเขียนไว้ก่อนเขียนไว้ก่อน
สองสาม
เขียนเลขสองสามไว้ก่อน
สองสี่ก็กันไว้แน่ เออหา
สองสาม สองสามนี่ทั้งทั้งเฮียน ก็ขึ้นไปแม่นบ่
จ้ะทั้งเรือนก็ขึ้น
ตารางก็มี
ข้างล่างก็มีทั้งเรือนก็ขึ้นไป
กันกันหยังเกาะ
สอง
กันสองสี่ที่โอ้สองสามเป็นสองสี่เนาะเป็นตัวกัน
สี่ สองสี่ สองสี่
สองสาม สองสามเป็นสองสี่สองสามเป็น สองสามสองสี่มักตัวใด
มักส่ำกันล่ะสองสามสองสี่
สองสามสองสี่
อือ
เว้ย มันสิซ้ำกันในตัวหนึ่งเป็นตัวกันตัว
เออ เป็นสองสามค่ะสองสามก็ได้
มักสองสามเนาะ
สองสาม
เอาเลขบ้านเนาะ
เลขบ้าน
วงให้เลย สองสี่เป็นตัวกัน
เอาสองสี่กันเลย
เออ มันก็มีตัวนี้เนาะ
อ่ะ
เลขบ้านก็มีตัวเดียวว่ามีสามตัวเนาะมีแต่เลขสองตัว เลขบ้านสองสาม หางเดียว ยายเราฝันว่า เฮียนเป็นงาน คล้ายๆกับว่ามีงานผัวเมียจังซี่ล่ะ ก็มีผู้คนมีลูก หลานชาวบ้านก็มาหลายว่าซั่นว่า กับ พี่น้องคนนึงก็มี มันใจเลขบ้านเนาะ
จ้ะ
เลขบ้านสองสามพะนะว่า
สองสาม
ก็มีอยู่ทั้งบนก็มีหาเขาส่วนนี้ก็มี ขึ้นเป็นสองสี่เป็นตัวกันเนาะก็ก็เป็นสิครับนี่เนาะ ยายสุวรรณเรา ฝันว่าบ้านเป็นงาน มั่นใจเลขบ้าน สองโตหางเดียวดีกว่าวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับเลขบ้านแล้วสองสาม สองสามตัวเดียวนะครับ แล้วว่า หาเขาขึ้นหมู่ทั้งเฮียนก็มีหาขึ้นทั้งเฮียนก็มีวะนะ บอกว่าขึ้นเป็นสองสี่น้ำเป็นตัวกันวะนะ ก็เป็นสิครับนี่ความฝันของเราแต่ว่าความฝันคือความฝันเนาะ บางครั้งมันอาจจะเป็นโชคเป็นลาภ เคยฝันในเทียบ่
บ่บ่เคยฝันจักเทื่อเฮาแต่ฝันนี่ล่ะ
ว่าแต่ฝัน
ไปนอนอยู่วัดก็บ่ฝันจักเทื่อ
ตอนอยู่วัดก็ฝันจักเทีย
จำศีลจนแล้วก็บ่ฝัน
จนออกพรรษา
ออกพรรษา
โอ้ย
ก็บ่ฝันจักเทื่อ
ตื่นมายามเช้าถามผู้ใดก็บ่มีผู้ฝันจักคนฝันก็จำบ่ได้ดอกพ่อใหญ่พะนะ บาดมาเฮียนว่าแต่ฝันนี่ติ
เฮาแต่ฝันนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ติฝันยามใดนี่
ฝันเมื่อคืนฝันว่าสิลุกยามสิลุกนึ่งข้าว
ฝันยามใด วันที่ลูกหนึ่งเขานี่เว้ย มันก็เป็นยามฝันดีแล้วตัวนี่
ตีสี่
ตีสี่กว่าไปหาตีห้าตัวนี่
กว่า
โอ้ มันก็มีตอนนี้เนาะ สองสามขึ้นเป็นสองสี่ สองสี่เป็นตัวกันเพราะว่าขึ้นตั้งเฮียนนำ มันก็ต้องไปกับบนล่างเนาะมันก็มีเท่านี้เนาะ มาเขียนไว้ก่อนไปกับบนล่าง
กลับเลย
เพราะว่า มันก็ ว่างหันมันออก สามสองเนาะ มันก็ออกสองสามได้บัดนี้
ออกสาม
ตั้งแต่สามแปดมันออกสองเทียนเนาะ
เออเออออกสามสองเนาะ
ว่างหันมันออกสามสอง บัดนี้มันก็สิ คันเลขบ้านสองสามออกสองสามได้ที่เอาไปกับบนล่างเนาะ ไปกับ บนล่าง นี่ มันก็มีอย่างสี่แหละเพราะว่าเลขสามตัวก็บ่มี บ่มีตัวที่ใส่สามตัวเอาสองตัวก็รวยได้ <laughs> แต่ว่า ตะเกากับฝันจำบ่ได้แม่นบ่
จำบ่ได้
ไปอยู่วัดก็จำบ่ได้เว้าแฮงแหน่บ่ได้ยินบ่ได้ติ
ไปนอนอยู่วัดก็จนออกพรรษาก็จำบ่ได้
จำบ่ได้
ฝันก็ได้
แต่ว่า มีช่วงหนึ่งเด้หลายปีแล้วล่ะ จำได้บ่อันไปเกี่ยวข้าวฝันนี่เลขอยู่คือจังนานแหม
เออ
สามตัวแหม
ถาม งวดรุ่นจังออกติ
<laughs> เออ
ว่า
งวดนั้นบ่ออกนี่ออกงวดนั้นทั้งสามตัวเลยโอ้ยเสียดายหลายก็บ่ได้ตามเนาะ
เออ
เออ จังว่า ก็เราเคยเคยฝันคิวเนาะเคยฝันแม่นอยู่แต่ว่า ก็โดนๆจังฝัน วันนี้ฝันเกี่ยวบ้านฝันเกี่ยวเฮียน นะครับ มันก็มีแต่เลขบ้านเลขเฮียนเนาะ มันก็มีเท่านี้แหละ คือเที่ยบ่ฝันเที่ยโดนๆจังฝันเที่ยหนึ่ง แต่ว่า ฝันตะกี้มันก็ คักเลยเนาะ
เออ
คันแม่นออกส่วนนั้นก็สิ
แม่น งวดรุ่นจั่งออก
อืมไปออกงวดรุ่นไหมเอางวดนี้ก็ว่ามาจะออกก็จะออกตรงๆเนาะ เอามันก็คือที่เป็นสิแหละครับนี่เอาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่สุวรรณ ฝันว่าบ้านเป็นงาน มั่นใจเลขบ้าน สองตัวหางเดียว งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ เลขบ้าน สองสามนะครับสองสามตัวเดียว ก็ว่า มีญาติพี่น้องมาหลายบ้านอื่นก็มี หาเขาอยู่ตารางก็มีขึ้นทั้งเฮียนก็มีพะนะ ได้บอกว่า ตัวกันเป็นสองสี่เนาะ
จ้ะ
ว่าขึ้นทั้งเฮียน
กันเลยสองสี่
ก็มีเท่านี้นะครับนี่ไปครับบนล่างนะครับ เพราะว่าคน ฝันความฝันก็ เป็นจังซี่แหละครับนี่บางครั้งมันอาจจะเป็นโชคเป็นลาภเนาะ ก็บ่ผู้ใดฮู้ว่า มันจะบอกตัวใด เพียงแต่เป็นความฝันนี่เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะเป็นแนวทางเสือกี่แพงของรัฐบาล หวังว่า เอฟ ซี และผู้ชมท่านคงสิได้ยินได้ฟัง นะครับเพราะว่าเราก็เคยฝันคิวฝันแม่นอยู่ แต่หลายปีก่อนก็ฝันว่าได้ไปเกี่ยวข้าวเนาะ อยู่ท้องนา
จ้ะ
ฝันในเลขอยู่อยู่คือท้องนานี่ส่วนเนาะ
เออ
สามตัว เพิ่นซื้อคักอยู่เด้ มันลงคลิปไป แต่ว่าก็บ่ออก
ออกงวด
ไปออกงวด งวดถัดไปทั้งสามตัวเลยโอ้ยเสียดายหลายเพิ่นไหม แต่ว่างวดนี้ก็หวังว่าคงสิเป็นคือเก่าเนาะหวังว่าคงสิออกตรงๆเนาะ
จ้ะ
เออ ครับ ให้พี่ญาติมันนะครับเด้อ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านก็พอความฝันก็ความคือความฝันบางครั้งมันเป็นเลขโชคลาภ หรือจังไดก็พี่หน้าย่านเบิ่ง ความฝันก็เป็นจังซี่ล่ะแล้วก็เคยฝันแม่นอยู่ไปนอนวัดจนว่าออกพรรษาก็ฝันจำบ่ได้เที่ยนบ่
จำบ่ได้
มันมาเฮียนว่าถ้าว่าถ้าฝันจำได้เห็นบ่
แต่ฝันได้
นั่นแหละได้ยินบ่ให้ฟังแต่มื้อเช้านี่ก็ไปวัดเฝ้ามา พอบ่ได้พอแล้วก็พาเลยแล่นร้อยห้าสิบมาเลยเดี๋ยวมาถามกัน เอาก็หวังว่าคงสิ ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ คือที่มีเท่านี้นะครับเลขบ้านของเรานะครับพันเจียวบ้านก็มีเลขว่างสองสามหางเดียวกันไปกับสองสี่เพราะขึ้นทั้งบ้านไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อทางกีแบงของตะบันหวังว่า เอฟ ซี และธรรมะทุกท่าน คงเสียยินฟังแล้วนะครับ ในปีหน้าย่านในการรับชมนะครับความฝันคือความฝันถ้าผมไม่ถ่ายคลิปนี้ก็ขอคลิปที่เพียงเท่านี้ พวกนี้คลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณหลายๆได้แม่ทุกท่านเด้อครับสวัสดีครับ
สาธุไปโชคไปลาภเด้
สวัสดีครับ
อซี่ก็ได้สาธุ
สาธุสาธุ